ทุกคนรู้ไหมว่าเงินแสนเงินล้านมันหาง่ายระดับที่ว่าเริ่มต้นลงทุนไม่ต้องใช้ทุนเยอะก็ได้ อย่างคุณมิ้นมินเนี่ยเริ่มต้นใช้ทุนแค่ หนึ่งหมื่น บาท ในการที่จะเรียนรู้และใช้ระบบเทรดเทรดตามระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาเป็นสายเก็บกำไรค่ะ สามร้อย จุดเก็บล่าสุดเอาวิชาไปสอนลูก ลูกถือ ห้าร้อย จุด อยากจะกดปิดออเดอร์ให้ลูกด้วย บอกลูกว่าครูหญิงมันกำไรเกินสามร้อยจุดแล้วนะ อยากจะปิดออเดอร์แล้วเกิน อย่างนี้ คุณมินมินก็คือทำกำไรแล้วเก็บกำไรค่ะ เทรดตามโซนเก็บกำไรจาก หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง เดือนทำแสนหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นต้นทุน หนึ่งแสนค่ะ แล้วก็ออกหลอดเยอะมากขึ้นเพราะว่าทุนเรามากขึ้นนะคะ แล้วทำกำไรได้ สองถึงสาม ล้านใช้เวลาแค่ สาม เดือน ทั้งนั้นถ้ามีหนึ่งคนทำได้พวกเราไม่ต้องห่วงค่ะ ขอแค่พวกเรารู้วิธีเท่านั้นแหละ มันได้แน่นอน อุ้ยวันแล้ววันนี้นะออเดอร์ทุกคนคือปังมากเลยค่ะ ในกลุ่มนะคะ คุณปุ๋มก็คือโอเค มันเป็นขา sell ใช่ไหม คุณปุ๋มเด้ง sell เด้ง sell ทุกจุดขอให้เด้งมาเถอะคุณปุ๋ม sell ให้หมดนะคะ แล้วก็ทำกำไรเป็นพันจุดของจริงนะคะ คือเยอะมากนะคะ คุณป๋องคุณนุ่นโอ้โหคุณนุ่นนี่คือทั้ง sell ทั้ง buy นะคะ คุณออฟนะคะ คุณโมนะคะ คุณคอซ่า คุณคอซ่าก็คือจูนพลังตัวเองเทรด demo ก่อนร้อยหลอดร้อยหลอดร้อยหลอดแล้ววันหนึ่งนะคะ คุณคอซ่าคุณต่อนะคะ ก็จะเป็นอายุน้อยร้อยหลอดจริง ๆนะคะคุณป๋องก็กำไรเรียบร้อยนะคะ คุณอีอันนี้คนนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เทรดตามเทรนเทรดตามโซน เติม sell มาเรื่อยๆนะคะ ครูอบนะคะ พวกเราก็ buy กันอีกก็ buy ค่ะ แต่เราก็ต้องรู้แล้วว่าเรา buy สวน buy สวน อย่างคุณอุ้มอิ่มเนี่ยเป็นคนที่เรียนแล้วเข้าใจง่ายมาก เทรดได้ตั้งแต่ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ จะเอา high เอา low ไหนอ่ะ อุ้มอิ่มอยู่ทุก high ทุก low ค่ะ ก็คุณทรายโหคุณทรายก็เก่งขึ้นมากๆนะคะ sell มาปลายไส้เลยนะคะ คุณป๋องนี่ก็ปลายไส้อยู่แล้วนะคะกลุ่มคุณดรีม คุณดรีมก็ปังนะคะ คุณวัดนะคะโอ้โหคุณวัดก็คือ buy ได้ปลายไส้เลย เราเรียนรู้กราฟไปด้วย แล้วเราก็ต้องเรียนรู้สไตล์ตัวเองไปด้วย แล้วพอเรารู้จักตัวเองแล้ว เราต้องมาดูว่าตัวเองทำกำไรได้เยอะสุดๆตอนไหน แล้วจุดนั้นแหละค่ะ เราไปโฟกัสจุดนั้น จุดที่เราทำกำไรได้เยอะๆ โฟกัสแค่ตรงนั้นค่ะ แล้วเงินจะมาตรงนั้นเลย